พิชิตรูบิคแนวพลิกแพลงอย่างมีสไตล์ ผสมผสานวิธีคิดและเทคนิคจากหลายค่าย เน้นความเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอน เลือกจำสูตรน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พิชิตรูบิคภาคทำให้ถึงในคลิปนี้เป็นภาคต่อของภาครู้ให้ฉ่ำซึ่งจะเน้นการลงมือทำ ไม่อธิบายความเป็นไปได้ทุกกรณีเหมือนภาคแรก แต่สรุปสูตรไว้ท้ายคลิป และแยกการแก้รูบิกสองชั้นแรกออกมา เพราะต้องการเน้นการทำความเข้าใจ cross และ F ตัว L แบบทำถึงไม่พึ่งสูตร รูบิกสามคูณสามมีหกด้าน ด้านละสี มีสามแถวนอนหรือสามชั้น มีสามแถวตั้งระนาบหน้าหลัง และสามแถวตั้งระนาบซ้ายขวา ประกอบด้วยแกน ขอบ และมุม มีหกแกนแกนละสี สิบสองขอบขอบละสองสี และแปดมุมมุมละสามสี ปกติจะนำรูบิกมาคละสีแบบสุ่มอย่างน้อย ยี่สิบ รอบก่อนแก้ แต่ตอนนี้จะคละสีตามรูปแบบที่กำหนด เพื่อสามารถหมุนตามช้าๆ และเข้าใจไปพร้อมๆกัน ถือรูบิกที่มีสีสมบูรณ์ หันแกนขาวขึ้นบน หันแกนเขียวมาข้างหน้า แล้วหมุน L D dog prime R สอง U F prime B boy สอง D dog สอง R D dog สอง R สอง U สอง L สอง D dog R สอง B boy สอง R L สอง F U สอง R สอง เสร็จแล้วจะได้สีด้านบน ด้านหน้า และด้านขวาตามที่เห็น หากคละสีไม่ตรง หมุนตามต่อไม่ได้ ต้องฝึกเองภายหลัง หรือจะแก้รูบิกด้วยวิธีพื้นฐานก่อน เพื่อคละสีใหม่อีกครั้ง เมื่อคละสีเสร็จหัน x สอง คือหงายรูบิกเศษสองส่วนสี่รอบ เพื่อให้แกนเหลืองพลิกขึ้นด้านบน ในการแก้รูบิกจะให้แกนเหลืองอยู่ด้านบนเสมอ การหันรูบิกแนวนอน ใช้ตลอดการแก้ แต่จะเลี่ยงการใช้ y y prime หรือ y สอง เพื่อลดความสับสน จึงใช้คำบรรยายแทนเช่น หันแกนสีน้ำเงินมาข้างหน้า ขั้นตอนมีดังนี้ หนึ่ง cross เริ่มต้นทำขาวล้อมเหลือง ขณะแกนน้ำเงินอยู่ด้านหน้า พบขอบขาวอยู่หน้าล่าง ดูก่อนว่าด้านบนของแกน F มีขอบขาวขวางอยู่หรือไม่เผอิญไม่มีคือแกน F ว่าง สามารถย้ายขอบขาวขึ้นทางซ้ายหรือขวาก็ได้ ก่อนหมุนต้องดูด้านบนซ้าย ด้านบนขวาว่าด้านไหนว่าง กรณีนี้ว่างสองด้าน จะขึ้นทางซ้ายหรือขวาก็ได้ เลือกหมุน F พรัมขึ้นหน้าขวาก่อน แล้วหมุน R นำสีขาวขึ้นบนขวา ต่อมาหันแกนแดงมาข้างหน้า พบสีขาวอยู่หน้าล่าง แต่มีขาวด้านบนขวางอยู่จึงข้ามไปก่อน หันแกนเขียวมาข้างหน้า พบสีขาวอยู่หน้าบน แกน F จึงหมุนได้อิสระ แต่บนซ้ายมีขาวแล้ว หมุน F เพื่อย้ายขอบขาวมาหน้าขวา ซึ่งผลักขอบขาวด้าน R ลงด้านใต้ด้วย แล้วหมุน R ให้สีขาวขึ้นบนขวา จากนั้นจะหมุนขอบขาวที่อยู่ด้านใต้ขึ้น ก็ต้องดูก่อนว่าด้านบนหน้า มีขาวขวางอยู่หรือไม่เผอิญว่าง หมุน เอฟ สอง ให้ขาวใต้ขึ้นบน ซึ่งครบสามรูปแบบแล้ว ตอนนี้มาดูการแก้ไข เมื่อมีขาวด้านบนขวางอยู่ หันแกนแดงมาด้านหน้า ขอบขาวหน้าล่าง ติดขาวด้านบน แก้โดยหมุน U prime ให้ขาวด้านบนหลบไปทางขวา แล้วหมุน F prime ให้ขาวไปพักหน้าขวาก่อน พอจะหมุนขาวขึ้นบนก็ติดขาวด้านบนขวา ต้องหมุน U prime ให้ขาวบนหลบไปด้านหลัง ก่อนจะหมุน R นำขาวขึ้นบน ต้องดูอีกทีว่ามีขาวอื่นเลื่อนมาขวางแทนอีกหรือไม่ ถ้ามีต้องหมุนหลบจนกว่าจะว่างเผอิญไม่มี หมุน R ให้ขาวหน้าขวาขึ้นบน จะได้ขาวล้อมเหลืองครบ ต่อไปจะทำขาวรูปบวก หมุน U prime ให้ขอบขาวแดงตรงกับแกนแดงก่อน แล้วหมุน S สอง ลงด้านล่าง ต้องหมุนขอบขาวบนอีกสามครั้ง ให้สีด้านข้างตรงกับสีของแกนแต่ละด้าน โดยหมุน U U prime หรือ U สอง แล้วหมุนขอบขาวเศษสองส่วนสี่รอบลงด้านล่างเผอิญตัวอย่างนี้หมุนครั้งเดียวขอบทุกด้านมีสีตรงกับแกนเลย ขอบขาวเขียวด้าน R ตรงกับแกนเขียวแล้ว หมุน อาร์ สอง ขอบขาวน้ำเงินด้าน L ตรงกับแกนน้ำเงินแล้ว หมุน แอล สอง และมองขอบขาวส้มด้านหลังหรือ B ตรงกับแกนส้มแล้ว หมุน บี สอง มองด้านใต้ทั้งสี่ด้าน จะเห็นรูปขาวบวกและสีด้านข้างตรงกับแกนแต่ละด้านแล้ว จบขั้นตอนที่หนึ่ง cross ขั้นตอนต่อไปคือ สอง เอฟ ทู แอล คือจัดเรียงสีสองชั้น ในคราวเดียว เริ่มต้นจากมองหาชิ้นมุมที่มีสีขาวและชิ้นขอบที่มีอีกสองสีตรงกับชิ้นมุม แล้วจับคู่ชิ้นมุมกับชิ้นขอบที่ชั้นบนสุด ซึ่งเป็นชั้นที่มีอิสระในการเคลื่อนที่ จับคู่ได้แล้วนำใส่ลงสล็อตที่สีตรงกับแกนสองข้างที่ขนาบอยู่ สล็อตหมายถึงช่องบรรจุชั้นที่หนึ่งและสอง มีสี่สล็อตรอบๆเครื่องหมายบวกสีขาว A จับคู่มุมส้มน้ำเงินขาว กับขอบส้มน้ำเงิน กรณีนี้จะจับคู่มุมที่อยู่ชั้นล่าง และหันสีขาวอยู่ใต้รูบิกก่อน เริ่มต้นโดยหันแกนสีน้ำเงินมาข้างหน้า จะหมุน F prime หรือ R ก็ได้ เพื่อให้มุมส้มน้ำเงินขาวขึ้นมาชั้นบนและหันสีขาวออกข้าง เลือกหมุน R ให้มุมขึ้นบน แต่ต้องรักษารูปขาวบวก จึงหมุน U ให้มุมไปหลบซ้าย เพื่อหมุน R prime เก็บแดงขาวกลับเข้าที่ หันแกนส้มมาข้างหน้า จะเห็นนอขอบส้มน้ำเงินอยู่ชั้นสองหน้าซ้าย หมุน L prime ให้ขอบส้มน้ำเงินขึ้นมาแถวบน เพื่อเตรียมจับคู่ หมุน U prime ให้ขอบหลบขวา เพื่อหมุน L เก็บเขียวขาวกลับเข้าที่ หันแกนแดงมาข้างหน้าเพื่อให้มุมส้มน้ำเงินขาวอยู่ข้างหน้า จะเห็นขอบส้มน้ำเงินอยู่ตรงข้าม กรณีนี้มุมและขอบมีสีส้มด้านบนตรงกัน ดังนั้นขอบจะอยู่แนวตรงข้าม หรืออยู่ด้านขวาก็ได้ กรณีสีด้านบนตรงกัน จะต้องย้ายขอบมาจับคู่กับมุมที่ด้านหน้า โดยจะหมุน L ให้มุมนี้หลบไปอยู่ข้างล่างก่อน แต่ก่อนหมุน L ดูด้านซ้ายแกนน้ำเงิน ที่จะถูกผลักขึ้นบนก่อนว่า มีคู่ส้มน้ำเงินในสล็อตหรือไม่ กรณีนี้ยังไม่มี หมายถึงสล็อตว่าง หมุน L ได้เลย จากนั้นหมุน U สอง ให้ขอบส้มน้ำเงินมาอยู่ด้านหน้า แล้วหมุน L พรำให้มุมส้มน้ำเงินขึ้นมาจับคู่กับขอบ จับคู่ได้แล้วจะใส่ลงสล็อตต่อไป หมุน U ไปหาแกนน้ำเงิน แล้วหันแกนน้ำเงินมาข้างหน้า จากนั้นหมุน U เลยไปแกนส้ม หันแกนส้มมาข้างหน้า หมุน R ให้ขอบน้ำเงินขาวขึ้นมารับ หมุน U พรำเพื่อนำมุมส้มน้ำเงินขาวมาจับคู่กับขอบน้ำเงินขาว แล้วหมุน R พรำเก็บเข้าสล็อต B จับคู่มุมแดงน้ำเงินขาว กับขอบแดงน้ำเงิน กรณีนี้มุมอยู่ชั้นบนและหันสีขาวขึ้นบน เริ่มโดยหันแกนน้ำเงินมาข้างหน้า ต้องการทำให้มุมแดงน้ำเงิน หันสีขาวออกด้านข้าง แต่ต้องอยู่ชั้นบนเหมือนเดิม คำว่าข้างหมายรวมถึงซ้ายขวาหน้าและหลัง ซึ่งเป็นตำแหน่งและสีที่พร้อมจับคู่ จะเลือกหมุน F พรำหรือ R ก็ได้ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งซ้อนอยู่ คือมีขอบแดงน้ำเงินอยู่ติดกับมุมนี้ แต่สีไม่เข้าคู่กัน จะต้องจับแยกกันด้วย เลือกหมุน R ให้มุมแดงน้ำเงินขาวหันสีขาวไปด้านหลัง ก่อนหมุน R ต้องดูว่าสล็อตใต้มุมที่จะถูกผลักขึ้นบน ว่างหรือไม่ พบว่าว่างจึงหมุน R ได้ หมุน R แล้วทำให้ขอบถูกผลักลงชั้นสองด้วย หมุน U พรำนำมุมไปหลบหลังซ้ายหนึ่งเพื่อเก็บแดงขาว สองเป็นการแยกมุมออกจากขอบไปในตัว หมุน R พรำเพื่อเก็บแดงขาว ซึ่งทำให้ขอบแดงน้ำเงินกลับขึ้นมาชั้นบนอีกครั้ง หันแกนเขียวมาข้างหน้าเพื่อให้มุมแดงน้ำเงินขาวมาอยู่ข้างหน้า จะสังเกตได้ว่ามุมหันสีแดงขึ้นบน ขอบหันสีน้ำเงินขึ้นบน กรณีสีด้านบนต่างกัน ต้องย้ายขอบที่อยู่ด้านซ้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมุมคือด้านหลัง การย้ายต้องนำมุมแดงน้ำเงินขาวไปหลบด้านล่างก่อน แต่การหลบจะผลักให้คู่ส้มน้ำเงินที่จะเสร็จแล้วขึ้นบนและได้รับผลกระทบ จึงต้องหมุนยูเพื่อย้ายมุมไปหน้าซ้าย เพราะด้านขวาองแกนเขียวที่จะถูกผลักขึ้นบน เป็นสล็อตว่าง หันแกนแดงมาข้างหน้า หมุน R พรำเพื่อนำมุมไปหลบด้านล่างแล้ว หมุน U ให้ขอบน้ำเงินแดงไปอยู่ด้านหลัง หมุน R ให้มุมกลับขึ้นบน จากนั้นหมุน U ให้มุมแดงน้ำเงินตรงกับแกนน้ำเงิน หันแกนน้ำเงินมาข้างหน้า หมุน R เพื่อจับคู่กับขอบด้านหลัง จับคู่ได้แล้วจะใส่ลงสล็อตต่อไป โดยหมุน U กลับมาจับคู่กับขอบแดงขาวด้านขวา แล้วหมุน R พรำเพื่อเก็บเข้าสล็อต C จับคู่มุมส้มเขียวขาว กับขอบส้มเขียว กรณีนี้มุมส้มเขียวขาวอยู่ชั้นบนและหันขาวขึ้นบน เริ่มโดยหันแกนส้มมาข้างหน้า ต้องทำให้สีขาวหันมาด้านข้างและต้องอยู่ชั้นบนเหมือนเดิม จะเห็นว่าขอบส้มเขียวอยู่ติดกับมุมแต่สียังไม่เข้าคู่กันเหมือนกรณีที่แล้ว ต้องจับแยกกันแต่จะเลือกทำอีกวิธีหนึ่ง คือจะหมุน F พรำเพื่อย้ายมุมไปอีกทางหนึ่ง แยกทางกับขอบทันที แต่ทำไม่ได้เพราะจะทำให้ส้มน้ำเงินที่จับคู่เสร็จแล้วถูกผลักขึ้นบนและได้รับผลกระทบ จำเป็นต้องหมุน U ไปหาสล็อตว่างที่ฝั่งซ้ายของแกนส้ม แล้วหมุน L พรำเพื่อพลิกมุมส้มเขียวขาวให้หันสีขาวไปด้านหลังและอยู่ชั้นบนเหมือนเดิม หมุน U ย้ายมุมส้มเขียวขาวไปหลบหลังขวาเพื่อเก็บขอบเขียวขาวแต่ขอบส้มเขียวขวางอยู่ ขอบนี้ต้องอยู่แถวบนเพื่อจับคู่จึงต้องหมุน U อีกครั้งเพื่อย้ายขอบไปหลบขวาหลังแล้วค่อยหมุน L เก็บเขียวขาวกลับเข้าที่ หันแกนน้ำเงินมาข้างหน้าเพื่อให้มุมส้มเขียวขาวหันมาข้างหน้า มุมนี้หันสีเขียวขึ้นบน ต่างจากขอบที่หันสีส้มขึ้นบน กรณีสีด้านบนต่างกัน จะต้องย้ายขอบที่อยู่ด้านขวาไปอยู่ตรงข้ามคือด้านหลัง จะหมุน L ให้มุมหลบลงด้านล่าง ก่อนหมุน L ดูฝั่งซ้ายของแกนส้มที่จะถูกผลักขึ้น พบว่าเป็นสล็อตว่าง หมุน L ให้มุมลงด้านล่าง แล้วหมุน U พรัม ย้ายขอบส้มเขียวไปด้านหลัง หมุน L พรัมย้ายมุมขึ้นบน ต่อจากนั้นต้องหมุนมุมไปหาแกนส้มก่อนโดยหมุน U หันแกนส้มมาด้านหน้าหมุน L พรัมเพื่อจับคู่กับขอบด้านหลัง จับคู่ได้แล้วจะใส่ลงสล็อตต่อไป โดยหมุน U พรัมมาจับคู่ขอบเขียวขาว แล้วหมุน L เก็บเข้าสล็อต D จับคู่มุมแดงเขียวขาว กับขอบแดงเขียว กรณีนี้มุมแดงเขียวขาวอยู่แถวบนสีขาวหันออกข้าง พร้อมจับคู่ ผ่านมาแล้วสองกรณีคือมุมขาวหันลงล่างและหันขึ้นบน ยังขาดกรณีมุมขาวอยู่ชั้นล่างแต่สีขาวหันออกข้าง ดังนั้นจะคละสีเล็กน้อยเพื่อสร้างกรณีนี้ขึ้น หันแกนแดงมาข้างหน้า หมุน R U สอง R พรัม จะได้มุมแดงเขียวขาว อยู่ชั้นล่างสีขาวหันออกข้าง เริ่มแก้รูบิก ขณะแกนแดงหันมาด้านหน้า หมุน F พรัมไม่ได้เพราะมุมแดงเขียวขาวจะหันสีขาวขึ้นบน ดังนั้นหมุน R เพื่อให้มุมนี้ขึ้นบน และหันสีขาวออกข้าง แล้วหมุน U ให้มุมแดงเขียวขาว หลบไปทางซ้ายเพื่อจะเก็บขอบเขียวขาว แต่ขอบแดงเขียวขวางอยู่แถวบน ซึ่งเป็นตำแหน่งพร้อมจับคู่ ต้องหมุน U อีกครั้ง ให้ขอบหลบหน้าซ้าย หมุน R พรัม เพื่อเก็บขอบเขียวขาวกลับเข้าที่ จะสังเกตได้ว่ามุมและขอบหันสีขึ้นบนต่างกัน ต้องอยู่ตรงข้ามกันเผอิญอยู่ตรงข้ามกันแล้วไม่ต้องแก้ไข หมุนมุมแดงเขียวขาวหาแกนแดง โดยหมุน U สอง จากนั้นหมุน R ไปจับคู่กับขอบแดงเขียวได้เลย ต่อจากนั้นหมุน U กลับมาจับคู่กับขอบเขียวขาว หมุน R พรัมเก็บเข้าสล็อต เมื่อจับคู่มุมและขอบ เข้าสล็อตครบสี่สล็อตแล้วก็จบวิธี เอฟ ทู แอล ที่ทำให้รูบิกสองชั้นแรกมีสีเรียงกันครบ สรุปภาพรวม ดังนี้ มุมที่มีสีขาวมีอยู่สี่กรณี คือมุมอยู่ชั้นบนหันขาวออกข้าง หรือหันขาวขึ้นบน มุมอยู่ชั้นล่างหันขาวออกข้าง หรือหันขาวลงใต้รูบิก สำหรับขอบมีสองกรณีคืออยู่ชั้นบนหรืออยู่ชั้นสอง ถ้าเดิมไม่อยู่ชั้นบน ต้องย้ายมุมและขอบที่ต้องการขึ้นมาชั้นบนก่อน เพื่อจับคู่ โดยต้องทำให้มุมอยู่ชั้นบนและหันสีขาวออกข้าง เมื่ออยู่ชั้นบนทั้งคู่แล้ว หากอยู่ติดกันสีเข้าคู่กันจับใส่สล็อตได้เลย หากอยู่ติดกันแต่สีไม่เข้าคู่กัน ต้องจับแยกกันก่อน แต่ถ้ามุมและขอบอยู่ห่างกัน แยกได้สองกรณีคือมุมและขอบที่จะจับคู่กันมีสีที่หันขึ้นบนตรงกันหรือต่างกัน หากสีตรงกัน จับคู่กันที่ด้านหน้า หากสีต่างกัน ต้องทำให้อยู่แนวตรงข้ามกันก่อน เพื่อจับคู่กันที่ด้านหลัง ทั้งนี้ต้องระวังไม่ให้กระทบสล็อตที่จัดเสร็จแล้ว แล้วเก็บเข้าสล็อตที่ตรงกับแกนสีสองข้างที่ขนาบอยู่ จับคู่ใส่สล็อตจนครบสี่สล็อต สาม ย้ายชิ้นมุมให้ตรงตำแหน่ง พบมุมที่มีสีน้ำเงินอยู่ด้านเดียวกัน ขณะแกนแดงหันอยู่ข้างหน้า หมุนอยู่ให้มุมน้ำเงินไปอยู่แกนน้ำเงิน หันแกนน้ำเงินมาข้างหน้า พบว่ามุมทั้งสองตรงตำแหน่งแล้ว แม้สีไม่หันไปทางเดียวกัน หันแกนเขียวด้านตรงข้ามมาข้างหน้า มุมเขียวส้มอยู่ผิดตำแหน่ง ต้องสลับกับมุมเขียวแดง ใช้สูตร สามจุดหนึ่ง หมุน L prime U prime L F U F prime L prime U L U สอง มุมเขียวส้ม มุมเขียวแดงอยู่ตรงตำแหน่งแล้ว สี่ พลิกมุมบนให้เป็นสีเหลือง พบรูปแบบไฟเหลืองคู่ หันแกนแดงมาข้างหน้าให้ตรงรูปแบบ แล้วใช้สูตร สี่จุดหนึ่ง ศูนย์ หมุน R U R prime U R U สอง R prime U สอง ต่อมาพบไฟเหลืองด้านหน้า ด้านซ้าย และด้านหลัง โดยไม่ต้องหันแกนใหม่ ใช้สูตร สี่จุดสอง Anti-Sun หมุน L prime U prime L U prime L prime U prime สอง L U prime สอง มุมบนขึ้นสีเหลืองครบและสีด้านข้างถูกต้อง ห้า หันแกนน้ำเงินมาข้างหน้า ให้ตรงรูปแบบ H หมุนตามสูตร ห้าจุดหนึ่ง หมุน R U R prime U prime M prime U R U prime R เล็ก prime R เล็ก prime คือหมุนแถวขวาและแถวกลางมาด้านหน้าพร้อมกันทวนเข็มนาฬิกา แนวเดียวกับ R prime หก ขณะแกนน้ำเงินอยู่ด้านหน้า พบขอบเขียวสลับกับขอบน้ำเงิน ขอบส้มสลับกับขอบแดง ในแนวเหนือใต้และออกตกใช้สูตร หกจุดสาม ย้ายไขว้ หมุน M prime สอง U M prime สอง U สอง M prime สอง U M prime สอง จัดเรียงสีรูบิกครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว มีเทคนิคเพิ่มเติมของ เอฟ ทู แอล ที่ยังไม่ได้เน้นคือการหมุนขอบขึ้นบน เมื่อมีมุมด้านบนอยู่แล้ว ตัวอย่างนี้ทำรูปขาวบวกเสร็จแล้ว ขณะแกนน้ำเงินอยู่ด้านหน้า ถ้าจะจับคู่มุมส้มเขียวขาวกับขอบส้มเขียวก่อน ถ้าหมุน L prime ให้ขอบขึ้นบน สีด้านบนจะต่างกับมุม จำเป็นต้องอยู่ตรงข้ามกัน ตอนนี้ขอบไม่อยู่ตรงข้ามกับมุมย้อนกลับก่อน เทคนิคคือต้องหมุน U prime เพื่อให้มุมนี้หันสีขาวไปด้านหลังก่อน แล้วจึงหมุน L ซึ่งเป็นทิศเดียวกับสีขาวของมุม ขอบจะอยู่ตรงข้ามกับมุมและจับคู่ได้ทันที มาดูอีกกรณีหนึ่งขณะแกนน้ำเงินยังอยู่ข้างหน้า ถ้าจะจับคู่ขอบแดงเขียวด้านหน้ากับมุมแดงเขียวขาวด้านหลัง ถ้าหมุน R ให้ขอบสีขาวขึ้นบน สีด้านบนจะต่างกับมุม ซึ่งจำเป็นต้องอยู่ตรงข้ามกัน ตอนนี้ขอบไม่อยู่ตรงข้ามกับมุม ย้อนกลับก่อน เทคนิคคือต้องย้ายมุมโดยหมุน U prime เพื่อให้มุมนี้หันสีขาวมาด้านหน้า แล้วจึงหมุน R ให้ขอบหันไปทิศทางตรงข้ามกับสีขาวของมุม ขอบจะอยู่ตรงข้ามกับมุมและจับคู่ได้ทันที แต่ถ้าสมมุติขอบอยู่ด้านหลัง ก็ต้องหมุนมาทิศเดียวกับสีขาวของมุม กรณีที่มีขอบอยู่บนก่อน เช่นหมุน R prime ให้มุมส้มเขียวขาวขึ้นบน พบขอบส้มเขียวหันสีต่างกันขึ้นบน หมุน R prime ย้อนกลับก่อน หมุน U สองย้ายขอบไปฝั่งตรงข้าม แล้วจึงหมุน R ให้มุมส้มเขียวขาวขึ้นบน จึงพร้อมจับคู่กัน เคล็ดลับเพิ่มเติมของ เอฟ ทู แอล คือการเลือกจับคู่มุมกับขอบ ว่าควรเลือกจับคู่ กรณีไหนก่อนหลัง ลำดับแรก ควรเลือกจับคู่มุมกับขอบที่อยู่ชั้นบนก่อนเพราะหมุนน้อยที่สุด แล้วจึงจับคู่มุมชั้นบนกับขอบชั้นสอง ลำดับที่สามจับคู่มุมชั้นล่างกับขอบชั้นบน และลำดับสุดท้ายคือมุมชั้นล่างกับขอบชั้นสอง เพราะหมุนมากที่สุด แต่ตอนแรกที่เลือกกรณีนี้เป็นคู่แรก เพื่อให้เห็นครบทุกกรณี ปกติขณะจับคู่มุมและขอบใส่ลงสล็อต จะไล่มุมชั้นล่างและขอบชั้นสองขึ้นบนไปในตัว เคล็ดลับนี้จะช่วยลดจำนวนครั้งที่หมุนลง โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆ หากพบคลิปนี้ก่อนอย่าลืมดูคลิปพิชิตรูบิกภาคแรกคือภาครู้ให้ฉ่ำเพื่อเข้าใจความเป็นไปได้ทุกกรณีสำหรับหน้านี้และหน้าถัดไป แสดงสูตรที่ใช้สำหรับการแก้รูบิกชั้นบนสุดและสรุปการใช้สูตรแทนกันหากต้องการลดการจำสูตรลง ตัวอย่างค่อนข้างครอบคลุม ซึ่งต้องฝึกฝนด้วยตนเองเพิ่ม โดยคลาสสีเองหรือหาเว็บไซต์ช่วยคลาสสีแล้วลองแก้ตามวิธีนี้ ไม่นานจะคล่องจนไม่ต้องเปิดสูตร